วันนี้มาแจกพิกัดอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้กับระบบเครื่องคิดเงินแบบฟรีๆนะคะ ระบบที่ยิ้มใช้นะคะของที่ร้านนะคะ เรียกว่าระบบ Roiword POS นะคะ แต่เราอ่ะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะทุกคนแต่เราต้องซื้ออุปกรณ์เองนะคะพี่ที่ตามหาเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ
สำหรับพี่
ยิ้มก็เอาไว้ในตะกร้าให้แล้วนะคะ จะมี 2 แบบให้เลือกนะทุกคนถ้าใครที่มีโทรศัพท์อยู่แล้วก็จะมีตัว อุปกรณ์พร้อมระบบ Roiword แล้วก็เก๊ะเก็บเงินนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะที่มีแท็บเล็ตด้วยนะคะ อันนี้อยู่ที่พี่ๆเลือกเลยนะ บางคนที่มีแท็บเล็ตอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะ เราแค่ไปดาวน์โหลดแอป Roiword POS เข้าไปในมือถือของเรานะคะ หรือว่าพี่ๆที่สงสัยว่า จะใช้ได้กี่เครื่องจริงๆแล้ว Roiword POS เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดให้เครื่องของน้องๆที่ร้านได้นะคะ มากกว่า 10 หรือ 20 เครื่องนะ แต่ต้องเป็น Android นะคะ ยังไม่แนะนำให้เป็นพวก iPhone นะสำหรับพี่ๆที่สนใจหรือตามหาพิกัด หรือว่าระบบที่ใช้ถ้ามีคำถามอะไร ก็สามารถทักข้อความหรือพิมพ์เข้ามานะคะ เดี๋ยวยิ้มทำคลิปตอบหรือพิมพ์ตอบไปนะคะเลยราคาดีมากๆ
บอกเลย
ชุดอุปกรณ์ที่ยิ้มใช้อยู่อ่ะหลัก15,000ขึ้นเลยนะคะสำหรับต่อสาขานะ แต่ตัวเนี้ยถูกมากๆ ใครสนใจเข้าไปจิ้มในตะกร้าได้เลยนะ วันนี้เอาพิกัดอุปกรณ์สำหรับระบบ POS มาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ